ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง สองพี่น้องแมว The Gaming ที วี กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้อีกแล้วนะ อ่ะซื้ออาหารก่อน แล้วก็ซื้อความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งต้องมาก่อนนะฮะ อืม อืมนี่เมื่อกี้ตัวอัดมันหลุดเหมือนกันเมื่อกี้ตัวอัดมันหลุดนะครับ ผมเลยไม่ได้อัด งั้นผมลงพรุ่งนี้นะครับ ลงวันอาทิตย์ ถ่ายวันเสาร์ลงวันอาทิตย์นะครับ นี่ เอาปะล่ะ มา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 เฮ้ย มิ่งมิ่งมิ่งโหดเนาะ มันก็โหดเกิน อุ้ย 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 อุ้ยมีโดนอ่ะ มันหลบอ่ะมันหลบ มันหลบอ่ะเออเออมา เฮ้ยมึงมึงอยากมึงอย่าบล็อกดิ นี่เอ้ยโจมตีไม่ได้เร็วกันก็ไม่ได้ เฮ้ยมันดูดพลังมันดูดพลังกู โอ้ยโอ้ยอุ้ย เอาอะยังเอาอะ ผมจะสู้จนตัวตาย นี่ เลเวลสิบห้าแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะจบนะ เออพรุ่งนี้แม่งรวมสองคลิปในวันเดียวกันเลย อ่ะก็จบนะครับ อ่ะลงสามคลิป คลิปนี้ไว้ลงพรุ่งนี้นะ ถ่ายวันเสาร์อัดวันเสาร์ลงลงวันอาทิตย์ โอเคนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็ พรุ่งนี้ผมก็จะลงสามคลิปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมติดตามผมด้วยนะไปจริงแหละบาย